อันนี้เป็นพื้นไม้ลงยูรีเทนนะครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับเป็นพื้นไม้ลงยูรีเทน
นี่ลูกเขยเขาอยู่นี่ลูกเขยเขา
นะฮะมีแต่ฝุ่นเยอะมาก
ขายของด้วยได้ทำบุญด้วย แล้ววันพรุ่งนี้วันพระ เห็นไหมเธอก็ถือว่าเป็นต้นนี้ไง เดี๋ยวเสร็จแล้วฉันได้ฉันจะได้โทรซื้อเธอแต่เบอร์โทรไว้ให้ฉันไว้
อันนี้ present นะครับลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับอันนี้ก็มาบริการ ให้ นะครับ ถ้าพื้นเป็นลักษณะแบบนี้เป็นพื้นไม้ลงยูรีเทนอันนี้เราต้องหลีกเลี่ยงการถูน้ำนะครับ เพราะว่าการถูน้ำเนี่ยอาจจะทำให้พื้นยูรีเทนเนี่ยลอกได้หรือบวมขึ้นมาได้ ถูแล้วก็สลัดฝุ่นทิ้งนะครับ ถูไปประมาณอาทิตย์หนึ่งซักครั้งหนึ่งไม่ต้องซักทุกวันนะครับฉีดน้ำมันดูดฝุ่นเข้าไป นะครับเป็นตัวน้ำมันนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นน้ำยานะฉีดเข้าไปในผ้า น้ำมันตัวนี้สามารถที่จะ อยู่ในผ้าได้นะฮะเป็นเดือนๆแต่โดยปกติแล้วก็จะใช้ประมาณสัก1อาทิตย์สักครั้งหนึ่ง นะซักแฟบได้ตามปกติ ซักน้ำได้เหมือนเราซักผ้าตามปกติเลยครับ อันนี้ตามเป็นตามซอกตามมุมนะครับก็สามารถเข้าได้ เพราะตัวผ้าหัวผ้านี่มันจะหมุนได้นะครับ รอบตัวเอง นะฮะนี่ดูพื้นที่กว้างๆนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างสะอาด โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้ทีมงาน